จกเอาบ่าวบอย จกเอา โอ้ย ไปไสล่ะ โอ้ย โอ้ย ขัวหอยพ้อกบครับพี่น้อง นั่น โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ มัน
อุ้ย โอ้ย กบ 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 พี่น้อง
กบอีหลี
โอ้ย ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
กบอีหลี โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่าวบอย นั่นนะครับ มันสิกระโดด บ่าวบอย บ่าวบอย
สวัสดีครับ บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้บ่าวบอยกับพี่เฮาดินครับ มาได้อุปกรณ์ครับ เสียมแล้วก็กะคุคือเก่าแล้วครับผม
มาหาบักหอยจูบครับพี่น้อง
มาหาบักหอยจูบครับผม วันนี้ครับว่าสิมีบ่ครับ กะไม้เก่าไม้เดิม แต่ว่ามื้อนี้คุณยายไพบ่มาครับผมพี่น้อง คุณยายไพเจ็บขานะครับ มาบ่ได้นะครับ กะมื้อนี้มาถือโอกาสมาสองคนครับ กับพี่เฮาดินครับผมกะมาติดตามมาลุ้นนำกันครับ
ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนะครับผม กับพี่เฮาดินนี่ด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ทีมงานหากินหยังกะหมานครับพี่น้อง
ครับผม
บ่หมานหน่อยกะหมานหลายนะครับ หากินสืบมื้อกันไปครับ มาลุ้นนำกันครับ
ครับ
นั่นพี่น้องครับ หมานแล้ว
พอแล้วครับพี่น้องครับ
นี่ นี่ นี่
นี่ครับ นี่
สองหน่วยครับพี่น้อง
หน่วยนี้ครับผม
บักหอยเข้าไงครับ บักหอยเข้าไง
นี่หน่วยเต็มเลยครับ
หมานหมานเลยครับพี่น้อง
เต็มๆเลยครับ
ครับ ผม อีกหน่วยหนึงครับพี่น้อง
สองหน่วยอ่ะ ตรงนี้
หนาเต็มๆ
นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อีกครับ เดี๋ยวด้วยครับพี่น้อง มาร่วมกันครับผม
เอามีอีกอยู่เหรอ
นี่ดิ ข้างล่าง
ไอ้
นี่ดิ เป็นปากอยู่นี่ดิ นี่
มันตายไปหน่อยนะ
นี่
สามหน่วยพี่น้อง ว้าว
นั่น
สามหน่วยครับ
หน่วยใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้องครับ
ครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ
แต่มันอยู่เลิกไหม
มันอยู่แถวนี้นะ
มันอยู่เลิกไหม
ลมว่อยๆ เย็นๆครับพี่น้องครับ วันนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ ใต้ฮ่มก็โดน เย็นสวยๆ ลมพัดว่อยๆ
ขัวหอย
มาหาบักหอยนำกันนะครับ นี่ครับ
หอย
หน่วยหนึ่งครับ
ดินดองออกมาหนึ่งครับ
ครับผม
สี่หน่วย
มาแล้วสี่หน่วยครับ
ไอ้จับไว้ ถือไว้นะ เออ พี่น้อง
อู้ หน่วยนี่คือหน่วยใหญ่เลยครับผม
เออ พูดแล้วครับ
ครับผม
หอยหน่วยนี้
ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
หอยจูบ หอยจูบครับ
หอยจูบครับ
หอยจูบครับผม
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับ โอ้ คุณยายไพบ่ได้มาครับ น้องม่วนก็บ่ได้มา น้องโจก็บ่ได้มาครับ บอยแม่นบ่
แม่นครับ
เออ นี่หน่วยหนึงครับ
พอหน่อยนึงครับ ดินดองออกมาหนึ่ง โอ้ แตกจ้ะ
แตกก็เอา มันบ่เป็นหยัง
แล้วก็กิน โอ้
นะ สองหน่วยครับพี่น้องครับ
นี่ครับ อีกหน่วยหนึงพี่น้อง นี่ นี่ นี่
เออ
นี่ ไอ้ คันแม่นเด้ดิ
แม่นแม่นแม่น เน่า ตัวหน่วยใหญ่อยู่
เน่า
มันตายแล้วบ่
โอ้
โอ้ บ่ตาย
เป็นอยู่ครับ
ไปครับผม
นี่
บ่ตาย บ่ตาย
นี่ตาย นี่ตายแล้ว นี่ตาย มันตายแล้วนั่นน่ะ
ตายแล้ว
ก็มีฟาร์มลงมา นี่พี่น้อง
โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับ
บักหอยจูบ หอยจูบ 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 อยู่นี่แถวเหงา หม่องนี้เดินนี่เขาบ่น่ะขัวเดินนี่สิมีเบิดอยู่บ่จัก โอ้
พี่น้องครับ
ได้หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ
หน่วยหนึ่งครับ เขาไง เอาเบิดพี่น้อง หอยเชอรี่เขาไงนี่ แซ่บให้ได้พี่น้อง ขี้ก็บ่มี เอาไปย่างล่ะ ฟดบอกๆ เอาน้ำจิ้มเผ็ดๆ ส้มๆ หยอดลง โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ เนาะ
หมานมันหมานครับ
หอยเนาะ
ขัวหอย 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 จะลาบจะก้อยก็ก้อยหอยอย่างเดียว
โอ้ นี่ดิ นี่ดิ
แม่นอยู่บ่
เป็นอยู่
นี่ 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 มันเป็นว่าตรงโขก จะลาบจะก้อย ก้อยหอยยังตาย
พี่
แม่นบ่
นี่ครับ
น่า หอยขม หอยขมครับ ไต่อุ้มกระโดนครับพี่น้อง
โอ้ย อ้าย อ้าย
ไต่อุ้มกระโดน
สองหน่วย สามหน่วย
โอ้ มันเข้าไปอยู่ในอุ้มครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้องครับ
โอ้ เบิ่งพี่น้อง
โอ้ นี่ก็เป็น
ออกมา ออกมา
นี่พี่น้องครับ เข้าไป พี่น้องบ้างแน่
สามหน่วยครับ นี่ หอยขมวันนี้หมานอีกแล้วครับ ถึงมาหอดครับ ก็บ่าวบอยครับ คุณยายไพบ่ได้มาครับ คุณยายไพเจ็บขาครับ เอารักษาตัวอยู่บ้านครับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นพักสักก่อนมื้อนี้ว่าเฮ็ดเวียกก่อนเพิ่นว่า บ่าวบอยก็เลยมากับบ่าวดินครับ บ่าวดินก็เลยมากับบ่าวบอยครับพี่น้อง เปลี่ยนกันลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง บ่าวดินกับบ่าวบอยอยู่ใต้ฮ่มกระโดนน้ำครับนี่ เบิ่งที่พี่น้อง หมากยอดเพิ่นเป็นย่อยๆ นี่คืออุ้มกระโดนนะครับ กระโดนน้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับ อีสานบ้านเรา มีแนวให้หาอยากหากินตลอดครับพี่น้องครับ
ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
บ่าวบอยพ้ออีกแล้วครับพี่น้องครับ ใส่บ่าวบอย โอ้ พ้อหอยเน่า
พี่น้อง
โอ้ นี่ พี่น้อง สวยๆ เลยครับ เบิ่งหน่วยนี่กันนะบ่าวบอย มันตายบ่ โอ้ สองหน่วยพี่น้อง อันนี้หน่วยหนึ่งเห็นแต่นะครับ เปลือกมัน
ครับ ลุ้นกันครับ แกะเบิ่งครับผมพี่น้อง
ว้าว
โอ้ เป็นอยู่นะครับ เป็นอยู่
หน่วยบักใหญ่งามๆ เลยครับพี่น้องครับ
นี่ครับ ตัวนึงนี่ครับ เห็นบ่วะ ตัวนี้ดิ
นี่ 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 พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ นั่นว่าเพิ่นเข้าไงแบบใดครับ นั่นครับผม
สี่หน่วยครับพี่น้อง สี่ลูก สี่ลูก สี่ตัวแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับ บ่าวบอยคว้าออกมาเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สองหน่วยครับ สองบ่
หน่วยเดียวนี่ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
พี่น้อง หน่วยบักหอยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ว้าว ครับ
หน้าเต็มเต็มครับพี่น้อง
หอยขัวอ้วนๆ
นะครับ
งามๆ พี่น้อง เบิ่งแน่
หน้าหอยเต็ม ย่างเต็มเลยครับ
ครับผม เอามาลุ้นนำกันอีกครับ โอ้ยนะครับพี่น้อง
นี่ครับ อยู่สิครับพี่น้อง
โอ้ย อยู่แก่ๆ ข้างในเพิ่นก็อยู่เด้อพี่น้อง เหมือนนาน ดอกงามเลยพี่น้องครับ
งัดออกมาครับพี่น้อง นี่
งัดออกมาบ่าวบอย พุ่นนะ เฮ้ย หอยขัวงามๆ ครับ หม่องดินเพิ่นดี น้ำเพิ่นดี อุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็หน่วยใหญ่พี่น้องครับ บ่าวบอยปล่อยแล้วครับ
นี่ครับผม พี่น้องแล้วนะครับ
เห็นไหม นั่นครับ
นี่
หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เห็นหน่วยบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ นั่น
โอ้ นั่นนี่ก็ใหญ่
มันตายไปหน่วยนี่
บ่
บ่าวบอยหน่วยนี่คือว่าใหญ่ค่ะ
โอ้ คือ
ที่ดีอยู่ใน
คือง่ายกบแท้ มันเฮ็ดปากอันนี้ไว้ไหมอ้าย
ลองกวดเบิ่งก็ดู
มันเฮ็ดปากอันนี้ไว้ไหม คือกบแท้
ว่ามันเพียงกบซะแล้วบ่
เฮ็ดเป็นไงไว้ไหม
ไปลองครับเบิ่ง เสียมคมๆ ครับ เพิ่งไปดาวมาใหม่เด้พี่น้อง เสียม <laughs> บ่าวบอยสงสัยว่าเพียงกบบ่ ขุดเบิ่งกันนะ มันเพียง
ง่ายตันไปเด้อล่ะ
อ้าว คือกบแท้บ่าวบอย เห็นบ่ คือเพียงกบแท้
อุ้ย กบ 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 พี่น้อง กบ
กบอีหลี
โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ขัวบ่หอยพ้อกบครับพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ
นั่น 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 กบอีหลี โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่าวบอย นั่นนะครับ มันสิกระโดดบ่าวบอยเอาไป
ไงกบ ไงกบอีหลีครับ
โอ้ ไงกบอีหลีครับ
นี่บักหอยก็มี
บักหอยก็ได้ บัดนี้หมานกบแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
ออกมาแล้ว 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 ว่าแล้วคือไงกบแตกๆ ครับ
โอ้ ขัวบักหอยได้กบครับพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ครับ บ่าวบอยได้กบครับ <laughs> โอ้ย ตาย ตาย มือกล้องกันสิล่ม
กบเอฟ นั่น กบเอฟ กบเอฟครับ
หมานแล้วครับ หมานแล้ว บ่าวบอยเห็นเพิ่นเปิด เป็นคือปากกระบอกกบนี่ครับ
เป็น มี เป็นไงไว้ครับผมพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง ตัวบักงามเลยครับ พออีกแล้วครับ ไปล่ะ โอ้ย สอง
สามหน่วย สามหน่วยครับพี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ
ดูสิครับ
พี่น้องครับ นี่แหละเพิ่นอยู่แนวนี้แหละครับพี่น้อง หอยเขาไงจะอยู่จังซี่ครับ รวมกลุ่มกัน นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นั่น หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย หน่วยบักใหญ่เลยครับ
นะครับ
ครับผม อยู่รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่ม เออ นี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง
สองหน่วย
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย
สองหน่วยพี่น้อง สองหน่วย
นี่พี่น้องครับ
นี่หน่วยหนึ่งครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ
เออ อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง เบิ่งอย่าบ่บ่
อีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง
หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ต้องมาบ่อยนะแม่ ไปพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่เลยครับ
อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
โอ้ หน่วยนี่แฮงใหญ่พี่น้อง พุ่น
นี่ อ่ะ
สามแล้วครับ สามแล้ว นี่ได้หน่วยหนึ่ง โอ้ย เน่า สามหน่วยนี่พี่น้องเบิ่งเลย หน้าเต็มดีปานหยังพี่น้องผม ต้มจิ้ม อู้ สุดยอดครับ อ่อมกะแซ่บครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ครับ โอ้ หมานหมานครับพี่น้องมื้อนี้ครับ โอ้
หน่วยใหญ่ครับผมพี่น้อง นี่เดี๋ยวหน่วยนึงครับ
นั่น
นี่หน่วยนึงครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ตายบ่เนาะเลยนี่
ตายดอก เห็นเปลือกมันอยู่นั่น เออ บ่ตาย บ่ตาย น้ำออกแล้ว น้ำแตกแล้ว เม็ดคือไม่ตาย
โอ้ อ๋อ อีหลี
เอ๊ะ บ่ตาย นี่ สดๆเลยครับ หอยเขาไงพี่น้อง เออ ได้อีกแล้วครับ
พี่น้อง
ตายหรือ
เป็น
เป็นมา แม่นครับ ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เออ
ตาย
ตาย ไปแล้วครับ ไปอุ้มกระโดนพี่น้อง
กระโดนน้อยๆครับ
ไปบ่าวบอย
สองหน่วย พี่น้อง หน่วยหนึ่งครับ หน่วยหนึ่งครับ
เบิ่งบ่คักมันก็สิบ่เห็นนี่ครับพี่น้อง
คันเสียมบ่ไปถือก็บ่เห็นนะพี่น้อง
โศกไปโศกไปมันก็สิดังแก๊กๆอยู่ดอกพี่น้อง
นี่ครับผม เบิ่งหน่วยนี้ก่อนครับ สิเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม หน่วยนี้
เบิ่งให้ดูนำกันครับว่ามันสิตายบ่
บ่ตาย บ่ตายหน่วยนี้
โอ้ ได้แล้วครับ
เต็มเลย นี่ครับ หน่วยหนึ่งครับผม ถือไว้ เอาหน่วยนี้ออกก่อน
โอ้ นี่
หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง
ปาด พี่น้อง
นี่พี่น้อง
หน่วยนี่บักใหญ่เลยครับ อยู่พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ แน่นอิงติ่งครับ อู้ย หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องผม แต้มที่สองครับพี่น้อง กบไงมื้อนี้ครับ
เบิ่งครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อกบอีกตัวที่สอง แต้มที่สอง เอ้า มันคือบ่มีแฟลชออก <laughs> โอ้ย นี่บ่
แต้มที่สองครับพี่น้องครับ
โอ้ มันๆครับ กบไงครับ
ขัวหอยพ้อกบไงสองตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ตัวที่สองครับผม
ตัวที่สอง ตัวที่สองงามๆเลยครับ
มันมาแล้วครับ มัน
นี่ครับ ไงเพิ่นครับ นี่พี่น้อง
ดินบักแกนนึง
นี่ ไงกบครับ ไงกบ ไงกบ บ่าวบอยมาพ้อตัวที่สองครับ นี่ งามๆครับผม
นี่ครับ ตัวแบบงามเลยนะครับ
ส่องเข้าไปอีก ไอ้ส่องเข้าไปอีก
ซ่อนๆครับพี่น้อง เว้ย จูกู
ไอ้แคบลูกไปแน่นอน ทอรี่อยู่นี่เหรอคะ มันๆครับผม กบไง กบไงครับ
ขนาดนี้แกนปลา
พุ่นนะครับผม เบิ่งเพิ่นอยู่ครับ กับบรรยากาศครับผม ทึมครับ
จกเอา บ่าวบอย จกเอา โอ้ย ไปใส่ล่ะ โอ้ย โอ้ย ขัวหอยพ้อกบครับพี่น้อง นั่น โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ หมานจัง หมานจัง
แต้มที่สองครับพี่น้องครับ
โอ้ย โดดออกพี่น้อง กุบกับสิบ่ทันครับ
อ่ะ
เบิ่งเพียงเพิ่นครับ
เบิ่งเพียง เบิ่งเพียง
เหี่ยวเต็มเลยครับ
แต้มที่สอง
พุ่นน่ะ เฮ้ย หม่องเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นอยู่ตั้งแต่ตอนเพิ่นเป็นดินเละๆเพิ่นครับพี่น้อง
แต้มที่สองครับ
ผ้าแยงบ่ได้เอามาครับ เพราะว่ามาขัวหอยครับพี่น้อง เอาใส่ถุงกล้วยนะ บ่าวดินบ่าวบอยห่อกล้วยมา
ได้เอากล้วยออกมาดิ
จะมาลุ้นนำกันอีกครับ
ครับผม นี่บ่าวบอยพ้อแล้วครับ เป็นครับ ครับผมพี่น้อง หนึ่งลูก หนึ่งลูกครับผม ครับ อีกหน่วยหนึ่งครับผมพี่น้องครับ ขัวขึ้นมาครับผมพี่น้อง จุดไปงามๆเลยครับผม หอยเขาไงครับผม หน่วยนี้เห็นงามครับพี่น้อง นี่ว่าหันได้สองหน่วยนี่ครับ เนาะ มันบ่ได้สองหน่วยนี่ครับ นี่หน่วยนี้ครับ
นี่ครับผมพี่น้อง สามลูกใหญ่ๆ เลยครับผม
โอ้ พี่น้อง หลังจากได้สามหน่วยนี่ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยมาพ้อหัวหอยใหญ่ครับนี่ เข้าไงครับ นี่ เดี๋ยวหอยใหญ่ด้วยหนึ่งครับผม มันๆ นะครับผม
ด้วยนะครับ หน่วยนี้
เป็นสามหน่วยครับ เคลียร์ออกเมื่อกี้ครับผมพี่น้อง นี่หน่วยแรกครับ
ครับ หน่วยนี้ใหญ่แท้
นี่หน่วยสองพี่น้อง นี่หน่วยสามครับ บ่าวบอยเคลียร์ออกครับ บ่ได้ นี่เบิ่งครับ เด่นดง เด่นดองออกเลย โอ้ หน่วยนี้หน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยแบบอ้วนเลย
โอ้ย มันหน่วยใหญ่แท้ครับพี่น้องผม พู้นน่ะ หน่วยแบบใหญ่เลยครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่าวบอยขวดเอาเมื่อกี้นี่ครับ ไอ้หน่วยหนึ่ง นี่ครับหน่วยหนึ่ง กินให้พี่น้องเบิ่งในบ่าวบอย ครับผม
ขอให้พี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งครับ
แม่นบ่ ตายบ่แม่น
บ่น่าจะตาย เป็นน้ำอยู่เด้อล่ะ
มันอยู่เลิกบาง โอ้ มันอยู่เลิกแต่มัน
นี่ โอ้ ใหญ่เลย นี่
ยังเป็นๆ อยู่เลยครับพี่น้อง บางหน่วยก็อยู่เลิก บางหน่วยก็อยู่ตื้นครับ ครับ สองหน่วย สองหน่วย
ยังเห็นไหมครับ
ครับพี่น้องครับ
นี่พี่น้อง พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยครับ นี่ เออ พี่น้องครับ
เนี่ยเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเลยครับพี่น้อง
หน่วยบักใหญ่เลยครับผม
นั่น นี่ นี่หน่วยหนึ่ง สองหน่วยครับพี่น้อง
โอ้ สามครับ นี่ สาม สาม
โอ้
นะ เดี๋ยวกัน สามหน่วยครับ นี่ โอ้ งามงามครับ
ว่ามองหันเหมือนกันนะว่าบ่อย แม่พี่น้องเพิ่นลี้อยู่ในโกนในซอกในหลืบครับ มันกับบางเทื่อก็บ่เห็นครับ
โอ้ นี่หน่วยหนึ่งครับ
นี่ นี่ สี่หน่วยครับพี่น้องครับ โอ้
สี่หน่วยแล้วครับ
ฮะ
นี่ เป็นตาจ้ะ นี่
ห้าหน่วยครับ ห้าหน่วยแล้วครับ จุดนี้ครับ นี่เด้หน่วยหนึ่ง นั่นนั่น
ใช่
นี่หน่วยหนึ่ง
พี่น้อง
หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง
หอยหน่วยหนึ่งครับ บักเนี่ยเดี๋ยวไอ้ที่งัดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ คุณนะครับ พี่น้อง
อยู่ในขีดตะเลิบครับ
โอ้
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องผม ไงครับ หน้าเต็มมันตัน นี่บ่าวบอย หน่วยหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ ถูกพอดี
หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สองช่องนะครับ ฝากไว้นำพี่นำน้องเด้อครับ บ่าวบอยเห็นอยู่แล้วครับ ใส่
หาเล่มหม่องเก่าพี่น้อง
ใช่เลย นี่ รู้เลยนี่
เนาะ
โอ้ย ตัวนั้นก็ได้
นี่ครับ เต็มโปโลอยู่พี่น้อง
ครับผม
เก่าไป โอ้
อุ้ย หน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แท้บ่าวบอย
เออ ปาด
อุ้ย
จะแซ่บเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่
เบิ่งครับพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องผมเบิ่งแน่ พูดน่ะ
แซ่บแท้ โอ้ บ่ถึงครับ โอ้ นี่ นี่ นี่
โอ้ พี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่พี่น้อง
จูบบ่ถือกัน โอ้ น้ำออกแล้วนะ
น้ำแตกออกแล้วครับ เป็นครับ น้ำ
พี่น้อง ก้นนั่น ก้นเพิ่นเป็นบักหอยเน่าครับผม ก้นขาว
โอ้โห หน่วยบักใหญ่ครับ โอ้ย ตอนซ่อนมาพี่น้อง ต้มจิ้มสุดยอดครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ คลิปวิดีโอของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ
ครับ
ซึ่งเฮ็ดเป็นวิถีชีวิตเกี่ยวกับการหาอยากหากินของคนอีสานบ้านเฮา การดำรงชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ฮีตประเพณี ฮีต 12 คอง 14
แม่นบ่ได้
นะครับ
เฮ็ดช่องนะครับผม แม่นชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของบ่าวบอยกับพี่ฮอยดินเนี่ยครับผมพี่น้อง
เข้ากับ
บ่ได้เฮ็ดช่องกะมาหาอยากหากินแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับผมพี่น้องครับ
แม่นครับ
กะพากันนี่แหละครับผม
พี่น้องได้สัมผัสนำครับ
มีปลา มียามหาหอยขุดปูครับ ชีวิตประจำวันกะหาอยากหากินแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ฝากกดติดตามคลิปต่อไปว่าบ่าวดินกับบ่าวบอยสิไปหาอยากหากินอีหยังอีกในเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เนี่ยสิปิดคลิปได้อยู่แล้ววะ
หอยขัวครับผมพี่น้อง หอยขัวครับ หอยขัว ขัวหอยครับผมพี่น้อง ตัวงามๆ ครับ นี่ครับผมพี่น้อง